สวัสดีค่ะ เรียนรู้คณิตศาสตร์ไปกับครูยุพิน กับช่อง Math KruYupin นะคะ วันนี้เรามาเรียนตรรกศาสตร์เบื้องต้นเนื้อหาม.4 กันนะคะ สิ่งแรกในการเรียนเรื่องตรรกศาสตร์นะคะก็คือเราจะต้องรู้จักความหมายของคำว่าประพจน์ซะก่อนนะคะ ประพจน์คืออะไร ประพจน์ก็คือประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธนะคะ ที่เราบอกได้ว่าเขาเป็นจริงหรือเป็นเท็จเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ข้อความประเภทใดบ้างนะคะที่เป็นประพจน์นะอย่างเช่น ครูบอกว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เห็นไหมคะ ข้อความนี้เป็นประโยคบอกเล่า ซึ่งเราทราบว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยเนี่ย เป็นประโยคที่ บอกให้เรารู้ว่าเป็นจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าคนไทยเราทานข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ข้อความไหนบ้างที่ไม่เป็นประพจน์นะคะ เช่น ประโยคต่างๆที่ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความในรูปคำถาม ไปไหนมา ห้ามเดินลัดสนาม ขอร้องนะคะ อย่างเช่นได้โปรดเห็นใจฉันด้วย อะไรแบบนี้นะคะ อ้อนวอน คำอุทาน อุ้ยว้ายตาย อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ใช่ประพจน์นะคะ ข้อความแสดงความปรารถนา เพราะว่าคำเหล่านี้ประโยคเหล่านี้นะคะ มันไม่สามารถหาค่าความจริงได้นะคะ หรือนะคะ บางประโยคนะคะ อาจจะเป็นประโยคบอกเล่า หรือเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ แต่ก็ไม่มีค่าความจริง เพราะว่ามีสิ่งที่เราไม่ทราบว่าเป็นอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่น ครูบอกว่าเขาเป็นกวีนะคะ เขาเป็นกวีนะคะ เขาคนนี้คือใครนะคะ เราไม่ทราบว่าเขาคนนี้คือใคร ถ้าระบุไปว่าสุนทรภู่เป็นกวี โอเค อันเนี้ยจะเป็นประพจน์ทันทีเลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น สมการหรืออสมการในทางคณิตศาสตร์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ x ลบ7เท่ากับ 12 บางคนอาจจะแก้สมการให้ครูแล้วก็ได้นะคะ บอกว่า x คือ 19แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราต้องการจะทราบแค่ว่าเขาเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่รู้ว่า x คือจำนวนอะไร จึงทำให้เราไม่สามารถบอกได้นะคะว่าค่าความจริงหรือความจริงของประพจน์เนี้ยเป็นอะไรนะคะ ส่วน2คำนี้นะคะ2ประโยคที่ครูขีดมาเนี่ย เขาจะเรียกว่าประโยคเปิดซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกนะคะในหัวข้อถัดไปนะคะหลังจากที่เรารู้จักกับประพจน์เป็นอย่างดีแล้วนะคะ เราลองดูตัวอย่างนะคะของประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์นะคะเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกอันนี้เราก็บอกได้ใช่ไหมคะว่าเป็นจริงใช่ไหมคะสุนัขมีสี่ขา เราก็บอกได้ว่าเป็นจริงใช่ไหมคะ ประเทศไทยมีชายแดนติดกับประเทศอินเดีย อันนี้เราก็บอกได้เลยว่ามันไม่จริงใช่ไหมคะบอกได้อย่างเดียวเลยด้วยนะคะไม่ได้บอกว่า จริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยถ้าเป็นข้อความลักษณะนั้นจะไม่เป็นประพจน์นะคะ เดือนมกราคมมี30วันอันนี้เราก็บอกได้ชัดๆเลยว่า ข้อความนี้เป็นเท็จใช่ไหมคะเพราะว่าเดือนมกราคมมี31วันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของประโยคหรือข้อความที่ไม่เป็นประพจน์นะคะที่ครูได้พูดไปเบื้องต้นนะคะเช่นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะห้ามเดินลัดสนาม กรุณาปิดไฟก่อนออกจากห้อง เธอกำลังจะไปไหนเป็นประโยคคำถาม เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะคะ y บวก5เท่ากับ8แบบนี้นะคะเป็นตัวอย่างของประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปนะคะคำหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือคำว่าค่าความจริงนะคะค่าความจริงคืออะไรค่าความจริงคือความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องของสิ่งที่กำลังพิจารณานะคะ มีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือค่าความจริงเป็นจริงเราจะใช้แทนด้วยตัว t นะคะ ค่าความจริงเป็นจริง แทนด้วยตัว t มาจากคำว่า true นะคะ แล้วก็ค่าความจริงเป็นเท็จ มาจากคำว่า false นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัว f แทน นะคะโอเคหลังจากที่เรารู้จักความหมายของประพจน์รู้จักค่าความจริงแล้วนะคะเราไปดูกันต่อค่ะลองพิจารณานะคะว่าข้อความที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้เป็นประพจน์หรือไม่นะคะ ข้อที่1ดับไฟก่อนที่จะไม่มีไฟให้ดับ นะคะตัวนี้ก็บอกไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ตรงนี้ แสดงว่าอันนี้ไม่เป็นประพจน์นะคะ22ส่วน7เท่ากับพายนะคะตัวนี้เราบอกได้ใช่ไหมคะว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ22ส่วน7ไม่ได้มีค่าเท่ากับพายนะคะแต่เขาจะมีค่าประมาณนะคะพายจะมีค่าประมาณนะคะ22ส่วน7เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นประพจน์ เพราะว่า เราบอกได้ว่าเขาเป็นเท็จนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 10 ของ square root 3 ก็คือ 7 นะคะ ตัวนี้เราก็ต้องบอกได้นะคะ สมมติว่าเราจะหาทศนิยมตำแหน่งที่ 10 ของ square root 3 จริงๆ เราก็ต้องสามารถหาได้นะคะ ต้องทราบแน่ๆว่าเป็น 7 หรือเป็นอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นประพจน์นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ x บวก y บวก 5 เท่ากับ 0 เนื่องจากเราไม่ทราบว่า x กับ y เนี้ยเป็นจำนวนใดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่เป็นประพจน์ค่ะ ข้อที่ 5 อย่าส่งเสียงดังนะคะ เป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็ไม่เป็นประพจน์ค่ะ ธงชาติไทยมี 3 สี อันนี้บอกได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าเขาเป็นจริงใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นบอกค่าความจริงได้อย่างเดียว แสดงว่าเขาเป็นประพจน์นะคะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด เป็นประโยคในลักษณะขอร้องใช่ไหมคะ ขอความร่วมมือ ตัวนี้ก็ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นประพจน์ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เนื่องจากเราไม่รู้ว่าเขาคือใครนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกไม่ได้นะคะว่า ค่าความจริงเป็นอะไร ข้อความนี้จึงไม่เป็นประพจน์ค่ะ x กำลังสองน้อยกว่า-1นะคะ เนื่องจากเราก็ไม่ทราบอีกว่า x ตัวนี้คือจำนวนใด ดังนั้นเราก็เลยบอกไม่ได้ว่า ค่าความจริงเขาจะเป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นประพจน์นั่นเอง ต่อไปนะคะ เซตของ 0 1 เป็นสับเซตของเซตคู่อันดับ 0 0 กับคู่อันดับ 1 1 นะคะ ซึ่ง เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า เราบอกได้ว่าข้อความเนี้ยเขาเป็นเท็จนะคะ เพราะว่าเซตของ 0 1 ไม่ได้เป็นสับเซตในเซตตัวนี้เลยนะคะ ไม่ได้เป็นสับเซตของเซตนี้เลย เพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เลย เป็นประพจน์ค่ะทุกที ก็เลยเป็นประพจน์นะคะ เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จนะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา รู้จักกับความหมายของประพจน์นะคะ แล้วนะคะ เราก็จะมาดูการเชื่อมประพจน์กันค่ะ สมมุติว่าเรามีประพจน์ ตั้งแต่1ประพจน์ขึ้นไปนะคะ เราอยากจะสร้างประพจน์ใหม่ ด้วยการเอาประพจน์2ประพจน์ในอย่างน้อย2ประพจน์นะคะ มาเชื่อมกันเพื่อสร้างเป็นประพจน์ใหม่ เราจะสามารถทำได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูการเชื่อมตรงนั้นนะคะ อยากจะให้นักเรียนมาดู ตัวตาราง2ตารางด้านล่างนี้ก่อนนะคะ สมมุติว่าครูมีประพจน์ P 1 ประพจน์ ประพจน์ P 1 ประพจน์นะคะ ประพจน์ P เนี่ยเขาอาจจะมีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่างใช่ไหมคะ เขามีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่าง ก็คือไม่จริงก็เท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง และสมมุติว่าครูมีอีกหนึ่งประพจน์ค่ะ เป็นประพจน์ Q นะคะ เป็นประพจน์ Q ตัวประพจน์ Q เองเขาก็มีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่าง ก็คือไม่จริงก็เท็จใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูเอา Q มาเชื่อมกับ P นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวเชื่อมนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องเอาไปเชื่อมกัน2ประพจน์เนี่ย สมมุติว่า P เป็นจริงนะคะ ถ้าเราเอาไปเชื่อมกับ Q ตรงนี้เจ้า Q เองก็มีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่าง ก็คือไม่จริงก็เท็จ นะคะ แต่ถ้ากรณีที่ P เป็นเท็จนะคะ ถ้าครูเอาไปเชื่อมกับ Q จะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ตัว Q เองเขาก็มีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่าง ก็คือไม่จริงก็เท็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากลักษณะ ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะได้กรณีของการจับคู่กันของ P กับ Q อยู่ 4 กรณีด้วยกันดังตารางนะคะ ช่องแรกค่ะ ถ้า P จริงได้ Q จริงก็คือเส้นนี้ นะคะ ช่องที่ 2 ค่ะ ถ้า P จริงได้ Q เท็จ ก็คือเส้นนี้นะคะ ช่องที่ 3 ถ้า P เท็จ Q จริงก็คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็ช่องที่ 4 ถ้า P เท็จ Q เท็จก็คือเส้นนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นกรณีที่เขาเชื่อมกันอยู่ 2 ประพจน์ ก็จะมีกรณีที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ 4 กรณีค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดครูขยายนะคะ ขยายตัวประพจน์ให้มากขึ้นเป็น 3 ประพจน์นะคะ เป็น 3 ประพจน์ โอเค เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการเขียนเป็นแผนภาพต้นไม้แบบเมื่อสักครู่นะคะ สมมุติว่าครูมีประพจน์ P เจ้าประพจน์ P เองก็จะมีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่างใช่ไหมคะ ไม่จริงก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเค ไม่จริงก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราเอาไปเชื่อมกับประพจน์ Q ค่ะ เอาไปเชื่อมกับประพจน์ Q เจ้าตัว Q เขาก็มีค่าความจริงเป็นไปได้2อย่างก็คือไม่จริงก็เท็จนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ละกรณีของ P นะคะ ก็จะมี ไม่จริงก็เท็จถ้าไปเชื่อมกับ Q นะคะ ถ้า P เป็นเท็จตรงนี้ก็ไม่จริงก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเอาไปเชื่อมกับประพจน์ R นะคะ เป็นประพจน์ตัวที่ 3 แต่ละกรณีของ Q ตรงนี้ก็จะแตกออกไปเป็น 2 กรณีย่อย 2 กรณีย่อย แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่ากรณีทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าประพจน์3ประพจน์เข้ามาเชื่อมกัน ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 กรณีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เรียนลองสังเกตนะคะ อันนี้คือกรณีที่ 1 ในแถวที่ 1 กรณีที่2นะคะ ก็คือแถวที่ 2 กรณีที่ 3 แถวที่ 3 กรณีที่ 4 แถวที่ 4 กรณีที่ 5 แถวที่ 5 กรณีที่ 6 แถวที่ 6 กรณีที่ 7 แถวที่ 7 กรณีที่ 8 แถวที่ 8 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราคงจะพอ สังเกตออกแล้วนะคะว่าถ้ามี 2 ประพจน์เชื่อมกัน จะมีกรณีเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ 4 ประพจน์ 4 กรณีด้วยกันนะคะ อันนี้ 2 ประพจน์ แต่ถ้ามี 3 ประพจน์ จะมีกรณีเกิดขึ้นทั้งหมด 8 กรณีใช่ไหมคะ 8 กรณี สมมุติว่าครูเพิ่มประพจน์เข้าไปอีก 1 ประพจน์นะคะ เป็น P Q R แล้วครูก็เพิ่มเป็น S เข้าไป นะคะ ครูเพิ่มเป็น S เข้าไปเนี่ย ถามว่ากรณีที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด นะคะ จะมีทั้งหมดกี่กรณีนะคะ หลายคนก็คงจะพอเดาได้แล้วนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 16 กรณีนั่นเองค่ะ เพราะว่าจากตัวลักษณะของตารางข้างบนนี้นะคะ 2 ประพจน์มี 4 กรณีก็คือจำนวนกรณีนะคะ จำนวนกรณี จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 กรณีนี้นะคะจำนวนกรณี ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ประพจน์นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือจำนวนประพจน์นั่นเองนะคะ ด้านบนคือจำนวนประพจน์ แปลว่าถ้ามี 4 ประพจน์ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 ก็จะมีทั้งหมด 16 กรณีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้หลายคนคงจะงงว่าอาจารย์คะอยู่ดีๆ PQ มาอย่างไรนะคะ เมื่อสักครู่ครูก็ลืมชี้แจงไปตรงนี้นะคะว่า ต่อไปนี้เพื่อให้การพูดถึงข้อความนะคะที่เป็นประพจน์เนี่ยเราใช้เขียนได้ง่ายขึ้น เราก็จะกำหนดให้ตัว อักษรภาษาอังกฤษอาจจะเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะคะ เป็น ตัวไหนก็ได้เลยนะคะ แต่ณที่นี้ในเอกสารของครูเลือกจะเป็น P Q R S T แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ หรือเราจะเขียนเป็น A B C D ได้หมดเลยนะคะ ใช้แทนประพจน์นั่นเองนะคะ ที่เรากำลังพูดถึง โอเคนะคะ คราวนี้เราไปดูการเชื่อมประพจน์ค่ะที่ครูพูดไปแล้วนะคะ ครูจะลองยกตัวอย่างของการเชื่อมประพจน์นะคะอย่างเช่นในประโยคภาษาไทยนะคะอย่างเช่น ครูบอกว่า ฉันไปตลาด คุณแม่ไปตลาด ถ้าเราจะพูดสองคำสองข้อความนี้ให้มันดูเชื่อมโยงกันนะคะครูก็จะต้องพูดว่าฉันและแม่ไปตลาดใช่ไหมคะ ก็จะดูกระชับชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีประพจน์ตั้งแต่2ประพจน์ขึ้นไปถ้าเราต้องการจะเอามาเชื่อมกันเพื่อให้เขาดูกระชับชัดเจนมากขึ้นเราก็จำเป็นจะต้องมีตัวเชื่อมนะคะ ซึ่งตัวเชื่อมในทางตรรกศาสตร์ก็จะมีอยู่4ตัวเชื่อมด้วยกันนะคะ เรามาดูตัวเชื่อมแรกค่ะตัวเชื่อมและครูวงเล็บไว้ว่าแต่แล้วก็กับด้วยนะคะ ก็คือคำว่าและคำว่าแต่คำว่ากับจะใช้แทนตัวเชื่อมเดียวกันก็คือตัวเชื่อมและนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของเราก็จะมีลักษณะคล้ายตัว V แล้วก็คว่ำลงมานะคะเป็นรูปเหมือนหมวกเหมือนหลังคาแบบนี้นะคะ เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่า P และ Q อ่านว่า P และ Q นะคะ ตัวเชื่อมที่2ค่ะตัวเชื่อมหรือ สัญลักษณ์ก็คือ ตัว V นะคะเหมือนกับตัว V เลยนะคะ P หรือ Q อ่านว่า P หรือ Q นะคะ ตัวเชื่อมที่3ตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะ สัญลักษณ์ แบบนี้นะคะลูกศรเขียนไปข้างหน้า อ่านว่าถ้า P แล้ว Q นะคะถ้า P แล้ว Q ตัวเชื่อมที่4ค่ะตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แทน P ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะอ่านว่า P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ สำหรับ ตัวที่5ที่เห็นไม่ใช่ตัวเชื่อมนะคะแต่เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนการปฏิเสธข้อความนะคะใช้แทนการปฏิเสธข้อความ อย่างเช่นครูบอกว่าถ้า P เป็นประพจน์แล้วนะคะครูใช้ตัวนี้ค่ะ not ครูอ่านว่า not P นะคะหรือบางคนจะอ่านว่านิเสธของ P เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้จะใช้แทน ค่าความจริง ใช้แทนประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงข้ามกับ P นะคะ เช่น นะคะ ถ้า P เป็นจริง not P ก็จะเป็นเท็จนั่นเองคือค่าความจริงเขาจะตรงข้ามกันถ้า P เป็นเท็จ not P ก็จะเป็นจริงนั่นเองค่ะ โอเคนะคะตอนนี้นักเรียนรู้จักตัวเชื่อมครบทั้ง4ตัวแล้วก็นิเสธอีก1อันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อม นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมนะคะ ในตารางนี้นะคะ ครูใส่ค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมทั้ง4ตัวเชื่อมไว้ให้หมดเลย นักเรียนสามารถเก็บตารางนี้ไว้ท่องนะคะ เพื่อที่จะ เอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะ กำหนดให้ PQ เป็นประพจน์ใดๆนะคะ ตัวนี้ครูยกตัวอย่างกรณีที่เขาเชื่อมกัน2ประพจน์นะคะ ส่วนถ้ากรณี3 4 เราก็อ้างอิงจากตารางนี้ได้เลยนะคะ กรณีที่เชื่อมกัน2ประพจน์มี P กับ Q ตัว P เองนะคะ ที่เราได้พิจารณาก่อนหน้านี้ก็จะ เป็นจริง2กรณี แล้วก็เป็นเท็จ2กรณีนะคะ ส่วนตัว Q เขาก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จนะคะ ในตาราง ใครที่จำไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่าข้อมูลตรงนี้มาอย่างไรนะคะ อันดับแรกค่ะ ถ้าเราเอา P และ Q นะคะมาเชื่อมกัน เอา P กับ Q มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและนะคะ เราจะได้ว่าเวลาหนูท่องนะคะ ไม่ต้องไปท่อง จริงและจริงเป็นจริง จริงและเท็จเป็นเท็จ ท่องแบบนั้นมันเสียเวลามากนะคะ ให้เราดูแค่นี้ค่ะ โอเค สำหรับตัวเชื่อมและเป็นจริงกรณีเดียวก็คือจริงและจริงเป็นจริง นอกนั้นเนื่องจากเขามีเท็จ นะคะ ไม่ P เท็จหรือ Q เท็จก็แล้วแต่หรือจะเท็จทั้งคู่ P และ Q ก็จะเป็นเท็จทันทีนะคะ นี่คือการจำนะ เราจะได้ไม่ต้องท่องหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเชื่อมที่2 ตัวเชื่อมหรือคืออย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นจริงเมื่อ P หรือ Q เป็นจริงตัวใดตัวหนึ่งค่ะ หมายความว่าไม่ว่า P หรือ Q ขอให้มีจริงเขาก็จะจริงทันทีนะคะ หรือหนูจะท่องแค่ P หรือ Q เป็นเท็จกรณีเดียว ก็คือเป็นเท็จเมื่อเท็จหรือเท็จนั่นเองนะคะ เท็จหรือเท็จนั่นเองต่อไป ตัวเชื่อมที่3ก็คือตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ถ้า P แล้ว Q ตัวถ้า P แล้ว Q จะเป็นเท็จอยู่เพียงกรณีเดียวก็คือกรณีที่ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จนั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะมองเป็นตัวหน้าตัวหลังนะคะ ถ้าหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวเชื่อมที่4ค่ะ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ สำหรับตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ จะเป็นจริงอยู่2กรณี นะคะ เขาจะเป็นจริงเมื่อไหร่ เขาจะเป็นจริงเมื่อค่าความจริงของ P และ Q เขาเหมือนกัน ไม่ว่าจะจริงเหมือนกัน หรือเท็จเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดค่าความจริงเขาต่างกัน เขาก็จะเป็นเท็จทันทีนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายที่เห็นนะคะ ก็คือตัวนิเสธของ P หรือ not P ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ประพจน์ที่ตรงข้ามกับ p นั่นเองนะคะ p จริงก็จะได้ not p เป็นเท็จ p เท็จก็จะได้ not p เป็นจริงนะคะสำหรับตารางตรงนี้ใครยังจำไม่ได้อาจจะจดไว้แล้วก็พกติดตัวท่องไปด้วยนะคะ เราลองดูค่ะ ลองมาหาคำตอบในตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ถ้า1บวก5เท่ากับ2คูณ3ตัวนี้ถือว่าเป็นประพจน์ตัวหนึ่ง นะคะ ถือว่าเป็นประพจน์ตัวหนึ่ง แล้ว1บวก6เท่ากับ3คูณ3ตัวนี้ก็เป็นประพจน์อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อมกันอยู่ด้วย ตัวเชื่อมถ้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาพิจารณาค่ะว่า1บวก5เท่ากับ2คูณ3จริงไหม นะคะ1บวก5ได้6 2คูณ3ก็ได้6แสดงว่าตัวนี้เป็นจริง นะคะ แล้ว1บวก6เท่ากับ3คูณ3จริงไหมคะ อันนี้ไม่จริงใช่ไหมคะ7เท่ากับ9ไม่จริงเลยนะคะ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าจริงหลังเท็จ ตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะ จะเป็นเท็จทันทีนะคะ หน้าจริงหลังเท็จนะคะ ข้อที่2 square root 4เท่ากับ2ตัวนี้จริงใช่ไหมคะ ตัวนี้จริง และนะคะ เชื่อมด้วยและค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบ2เท่ากับ2ตัวนี้จริงไหมคะ อันนี้ก็จริงนะคะ สำหรับตัวเชื่อมและจริงและจริงเป็นจริงค่ะ ข้อที่3ค่าสมบูรณ์ของลบ8ข้อที่3ค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบ8เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ8ตัวนี้จริงใช่ไหมคะ หรือ square root 4เท่ากับ2นะคะ อันนี้ก็จริงใช่ไหมคะ เนื่องจากเขาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทราบค่าความจริงของทั้งสองข้างก็ได้ เพราะว่าตัวเชื่อมหรือถ้าเขามีจริงมา เราจะสามารถตอบได้ทันทีว่าเขาเป็นจริงนะคะ ข้อที่4 2กำลัง2เท่ากับ4ตัวนี้ก็เป็นจริง ก็ต่อเมื่อ4เท่ากับ2คูณ2เห็นไหมคะว่า4เท่ากับ2คูณ2จริง ดังนั้นจริงก็ต่อเมื่อจริงก็ย่อมจะเป็นจริงใช่ไหมคะ ข้อที่5ค่ะ ถ้า1เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว4เป็นจำนวนเฉพาะ1เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าคะ บางคนอาจจะตอบว่าเป็นนะคะ แต่1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ด้านหน้าเป็นเท็จ นะคะ แล้ว4เป็นจำนวนเฉพาะก็เป็นเท็จค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเท็จแล้วเท็จเป็นจริงนะคะ เพราะว่าตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6 3คูณ5เป็นจำนวนคู่3คูณ5เป็น15เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำนวนคู่อันนี้เป็นเท็จแน่นอนนะคะ ก็ต่อเมื่อ15เป็นจำนวนคู่15เป็นจำนวนคู่ก็เป็น เท็จนะคะก็เป็นเท็จเพราะฉะนั้นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จะเป็น <coughs> จริงใช่ไหมคะ ข้อที่7ค่ะ <coughs> 2คูณ3นะคะเท่ากับ5แต่5เป็นจำนวนคี่นะคะ <coughs> คำว่าแต่นะคะก็คือคำว่าและนั่นเองนะคะ คำว่าแต่ก็คือคำว่าและ2บวก โอ้ขออภัยนะคะ2บวก3นะคะไม่ใช่2คูณนะคะ2บวก3เท่ากับ5อันนี้จริงนะคะแต่5เป็นจำนวนคี่ตัวนี้ก็จริง นะเพราะฉะนั้น จริงและจริงเป็นจริงใช่ไหมคะ ข้อที่8ค่ะพายเป็นจำนวนอตรรกยะหรือพายเป็นทศนิยมไม่รู้จบชนิดไม่ซ้ำ พายเป็นจำนวนอตรรกยะตัวนี้จริง หรือพายเป็นทศนิยมไม่รู้จบชนิดไม่ซ้ำตัวนี้ก็จริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงหรือจริงก็เป็น จริงนั่นเองนะคะ14เป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อ2หาร4ลงตัวโอเค14เป็นจำนวนคู่จริง นะคะ2หาร4ลงตัวจริงไหมคะ ก็จริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงก็ต่อเมื่อจริงก็เป็นจริงนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายของข้อนี้ตัวอย่างนี้นะคะถ้า2น้อยกว่า5อันนี้จริงนะคะ แล้ว4บวก9เท่ากับ10จริงไหมเอ่ย ก็ไม่จริงนะคะ13เท่ากับ10อันนี้เป็นเท็จเลยนะคะเขาเชื่อมด้วยถ้าแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าหน้าจริงหลังเท็จตัวนี้จะเป็น เท็จค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคงไม่ยากเกินไปนะคะถ้าเราจะจำตารางค่าความจริงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะของคลิปนี้กันนะคะ ครูบอกว่าถ้า P และ Q ถ้า P และ not Q มีค่าความจริงเป็นจริง และ ถ้า P แล้ว R มีค่าความจริง ตรงนี้ตกไปนะคะ มีค่าความจริงเป็น จริงนะคะ จงหาค่าความจริงของ R ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ จากตรงนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการ นะคะแต่2อันนี้ คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ จาก P และ not Q มีค่าความจริงเป็นจริง เขาบอกมาแล้วว่ามีค่าความจริงเป็นจริงเพราะฉะนั้นหมายความว่า เขาเชื่อมด้วยและนะคะเขาจะเป็นจริงได้เมื่อ เขาต้องจริงทั้งคู่ใช่ไหมคะ ตัวนี้ถ้าเขาจะเป็นจริงเนื่องจาก ตัวที่เชื่อมอยู่คือ not q แปลว่าตัวที่จริงก็คือ not นะคะ ตัว not q เป็นจริง ดังนั้นตัว q จะต้องเป็นเท็จนะคะ ตัว q จะต้องเป็นเท็จ p เป็นจริง โอเค และ โจทย์ให้มาอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้า p แล้ว r มีค่าความจริงเป็นจริง นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ p ครูเป็นจริงค่ะ p ครูเป็นจริง ดังนั้นด้านหลังนะคะ จะเป็น อะไรคะถึงจะทำให้เขาเชื่อมกันแล้วเป็นจริง ด้านหลังก็ต้องจริงด้วยใช่ไหมคะ R ต้องจริงนะคะ เชื่อมแล้วเขาถึงจะจริง เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูได้ค่าความจริงของ P Q และ R ดังนั้นโจทย์ถามหาค่าความจริงของ R ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ เราก็แทนค่าความจริงของ PQR ที่เราทราบลงไปเลยนะคะ R เป็นจริง Q เป็นเท็จ เชื่อมกันออกมาก็จะเป็นเท็จนั่นเองค่ะ สรุปนะคะข้อนี้ ตอบ เป็นเท็จนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ ตัวอย่างของการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ นักเรียนใครที่ยังจำตารางไม่ได้ก็ฝากกลับไปท่องตารางค่าความจริงตรงนั้นก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ครูด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ